สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมสวนผักนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ว่าสวนผักเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้อากาศร้อนค่ะ เมื่อวานที่ลำปางนะคะ อุณหภูมิ สี่สิบเอ็ด องศานะคะ ที่บ้านสวนเราก็ สี่สิบ องศาเช่นกันค่ะ มาดูนะคะ ว่าแปลงผักบ้านเรานั้น ช่วงเดือนเมษาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่คือต้นแตงโมค่ะ ค่ะ นี่คือลูกค่ะ ลูกแตงโมนะคะ ออกลูกแล้วค่ะ แตงโม นี่ก็คือมะเขือนะคะ มะเขือค่ะ ใบกะเพรา อันนี้ก็ใบกะเพรา อันนี้ต้นเคล ช่วงเดือนเมษานะคะ เคลค่ะ อันนี้ก็คือ อย่างงามเลยค่ะ มะเขือเทศ เต็มต้นเลย ดูสิ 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 มะเขือเทศบ้านเรา งามมากเลยค่ะ นี่คือมะเขือเทศนะคะ ดูสิ ดูสิ เต็มต้นเลย อุ้ย ทำไมจะดกขนาดนี้ มะเขือเทศยังไม่สุกค่ะ ตรงนี้ก็มะเขือเทศนะคะ ยังดกเลยค่ะ นี่คือสวนครัวช่วงเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ อันนี้ก็เก็บได้ เดี๋ยวมันก็จะไปสุกอยู่ในตู้เย็นเนี่ยนะคะ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ แล้วก็ โอ้ย ตรงนู้นเดี๋ยวต้องไปเก็บมะเขือเทศลูกนี่ค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศ อันที่ลวงมากินนี่ นี่นะคะ ลูกใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศลูกท้อค่ะ ลูกใหญ่ๆมาก นี่ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ เลือกเก็บเฉพาะลูกที่มันสุก ลูกที่ อุ๊ย ลูกที่ไม่สุกเราก็ไม่เก็บ ตรงนี้เป็นต้น แมงลักนะคะ ดูนะคะในหนึ่งแปลงนะคะ แปลงนี้มีต้นอะไรบ้าง หนึ่งมีต้นหัวไชเท้า อันนี้เป็นดอกหัวไชเท้านะคะเนี่ย หมด นี่เป็นดอกหัวไชเท้าค่ะ อันนี้เป็นต้น ขึ้นช่ายนะคะ กำลังงาม นี่เป็นต้นแมงลัก มดจะเยอะแยะเลยค่ะ มดคันต้องระวังนะคะ แมงลัก อันนี้เป็นสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่นี่งามงาม ต้องเอาไปกินกับลาบนะคะ สะระแหน่ แล้วก็ ต้น มะเขือเทศ นะคะ แปลงนี้นะคะ แล้วก็มีผักกาดหอม ผักบุ้ง แล้วก็มี ต้นหม่อนนะคะ นี่คือแปลงนี้จะมีหนึ่งผักบุ้ง มะเขือขึ้นเองนอก นอกแปลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชนิดนะคะในแปลงนี้ ปลูกเก้าอย่างปะปนกันไปค่ะ ผสมผสาน แปลงนี้ จะเป็นหัวไชเท้านะคะ แก่แล้วค่ะ เพราะว่าที่เรารู้ว่ามันแก่เพราะว่าอะไรคะ เพราะมันมีดอกเนี่ย ดอกสวยๆ อันนี้เป็นดอก ดอกสีม่วงค่ะ อันนี้จะเป็นดอก ดอกสีขาว สวยนะคะ แก่แล้วค่ะ ไม่ ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยลงสวนเลย ก็เลยไม่ค่อยได้ดูแล มดเต็มเลยเห็นไหมคะเนี่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูแลค่ะ เต็มเลยนะคะ นี่หัวไชเท้าที่ปลูกไว้ค่ะ เนี่ย ดอกสวยๆนะคะ ดอกหัวไชเท้า นี่ก็ ต้นหัวไชเท้า ปีนี้หัวไม่ค่อยสวย หนึ่ง ไม่ค่อยดูแล สอง เสียดายต้นกล้า เขาต้องให้ปลูกหลุมละต้น แต่เราไป แต่เราไปปลูกหลุมละหลายๆต้นค่ะ มันก็เลย หลุมละสามต้น ต้นมันก็เลยไม่ใหญ่นะคะ ส่วนอันนี้ ในแปลงนี้ก็ปลูกหลายอย่างเช่นกันนะคะ ก็จะมี ผักชีค่ะ อันนี้เป็น ต้นผักชี นี่ก็เป็นต้นพริก นะคะ นี่ก็เป็นต้นมะเขือพวงค่ะ นะคะ นี่คือต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ มะเขือพวง แก่แล้วอ่อนอ่าแก่แล้วเดี๋ยวเราต้องเก็บนะนะคะ นี่มะเขือมะเขือพวงนะคะ แปลงนี้ แปลงนี้จริงๆตั้งใจจะปลูกต้นมะเขือเปราะนะคะ สีขาวลูกสีขาว ลายลายสีขาวปรากฏว่า ได้มาเป็น มะเขือพวง นี่ก็มะเขือพวง อย่างงามเลยมะเขือพวง ข้างใต้ต้นมะเขือพวงนะคะ ก็จะมี ต้นหอมค่ะ ตรงนี้เราก็ปลูกคะน้าไว้แต่ว่าไม่ work นะคะ แล้วก็ต้น ผักชี นะคะ ผักชีปลูกใต้ต้นมะเขือพวงค่ะ ส่วนในกระถางนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นกุยช่ายค่ะ ว่าจะทำกุยช่ายขาว ยังไม่ได้ว่างทำเลยค่ะ ช่วงนี้ยุ่งมาก นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือนี่ค่ะ เดี๋ยวจะเถาแก่แล้วต้องเก็บละต้นแฟง <laughs> ยังเหลืออีกหนึ่งลูกนะคะ แฟง แฟงเขียวค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องเก็บล่า นะคะ นี่ก็คือแปลงผักสวนครัว นะคะ ส่วนตรงนี้เป็น เนี่ยนะคะ เคยทำคลิปเอาไว้แล้วค่ะ ไปผัดน้ำมันหอยอร่อยอร่อย แปลงนี้เป็นแปลง ผักเคลนะคะ ที่เคย เอาลงเอาไว้ที่มันจะตายนะคะ เคยเอาลงเอาไว้ ตอนนี้มันงามแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแล นะคะ นี่ต้นต้นเคลนะคะ ที่เคยลงไว้ค่ะ เคลค่ะ ที่ลงเอาไว้นะคะ เมื่อตอนนั้น ที่ว่า ในคลิปชุบชีวิตเคลอะค่ะ ดูต้นนี้สิคะเนี่ย ผักโขมค่ะ สูงเป็นเมตรเลยค่ะ งามมาก ต้นผักโขมนะคะ สูงเป็นเมตรเลยค่ะ งามงาม อันนี้เป็น เอ่อ อะไรเนี่ย แครอทสีแดง นะคะ โอ้ หัวใหญ่นะคะ แครอทสีแดง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ หัวยังใหญ่เลย เอาเม็ดมาหว่านใกล้ๆต้นเคลนะคะ พื้นที่ตรงไหนว่างก็ พยายามที่จะ ปลูกนู่นปลูกนี่ ใบกะเพรายังมีอยู่เลยนะคะนี่ ข้างต้นเคลค่ะ สวนผักเล็กๆ ไม่มี ไม่ ไม่กี่ตารางเมตรนะคะ ก็ปลูกผักได้กินตลอดทั้งปีนะคะ ตรงนู้นจะเป็นแปลงเคลนะคะ เดี๋ยวจะต้องทำร่มกันแดดไว้ให้ นี่คือบ้านสวนค่ะ นี่คือที่บ้านสวน แฟนต้า ออร์แกนิกการ์เด้นนะคะ เป็น บ้านสวน เล็กๆค่ะ แปลงผักช่วงเดือนเมษานะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เพราะอากาศร้อนมาก ค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วค่อยพบกันใหม่จะอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ